เพื่อเป็นการอบรมจิตของตน ให้อยู่ในครองธรรม อันควรแก่การปฏิบัติในกรรมฐานดีแล้ว จะได้ตั้งจิตภาวนา ทำให้จิตเป็นสมาธิต่อไป ในคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จ ยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันครั้งแรกหลังจากตรัสรู้แล้ว เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คืออัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัทยะ มหานามะและอัสสชิ ทั้งห้าซึ่งเคยติดตาม อุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้า ตอนบำเพ็ญทุกขกิริยา และ เมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เลิกปฏิบัติในทุกกรกิริยาแล้ว เข้าใจว่าพระพุทธองค์คลายความเพียรเวียนมาซึ่งความมักมาก จึงเห็นว่าคงไม่มีทางตรัสรู้ได้ จึงได้หนีมาอยู่เสียที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อปฏิบัติในพรต ทุกขกิริยา อันเป็น สิ่งที่นิยมกันในสมัยนั้น โดยเห็นว่า ผู้ที่ปฏิบัติในทุกขกิริยานั้น จะเป็นผู้วิเศษ เหนือฝ่าผู้อื่น มีจิตพ้นแล้วซึ่งเรียกว่าอมตะ เพราะคำเหล่านี้มีมาก่อนพระพุทธศาสนา มีฤาษีนักพรตเป็นอันมาก พากันปฏิบัติในทางนี้ แต่ไม่มีใครได้ถึงคำว่าเป็นอมตะ ดังนั้นจึงเป็นที่ปองหมาย ของพวกนักบวชต่างๆว่าใครจะประเสริฐกว่ากันได้บรรลุธรรมนี้ ผู้ที่เคร่งครัดเต็มที่ ก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอดอาหาร หรือไม่ก็ต้องทรมานจนสิ้นชีวิต ซึ่งพระศาสดาได้ทดลองแล้ว เห็นแล้วว่าถ้า ปฏิบัติไปอย่างนี้ จะสิ้นชีวิตโดยเปล่าที่มิได้บรรลุธรรมอะไร เพราะฉะนั้นพระองค์จึงหยุดการกระทำอันนั้น โดยเห็นว่าเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือตึงเกินไป ส่วนที่สุดที่มุ่งหมายในความรู้แล้ว หวังลาภยศสการะ อิทธารมที่น่าใคร่น่าพอใจมีรูปเสียงเป็นต้น ก็เป็นการทำให้จิตใจ หมกมุ่นมัวเมาอยู่กับไฟต่ำ จึงได้นามว่ากามสุขัลลิกานุโยค อัตตกิลมถานุโยคทางตึงเกินไป และกามสุขัลนุโยคทางหย่อนเกินไปทั้งสองทางนี้ ซึ่ง มีนักพรตฝักใฝ่ปฏิบัติกันอยู่ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมาแสดงธรรมปฏิเสธ แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งได้ในคำที่พระองค์แสดงอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ธรรมทั้งสองอย่าง คืออัตตกิลมถานุโยค และกามสุขานุโยคนั้น มิใช่ทางหนทางเพื่อตรัสรู้มรรคผลแต่ประการใด ส่วนทางที่จะได้บรรลุมรรคผลเป็นอมตะนั้นคือมัชฌิมาปฏิปทา ได้แก่ทางสายกลาง โดยใจความก็คือพวกพราหมณ์ในสมัยนั้น ค้นคว้ากันในสิ่งที่เรียกว่า เหลือวิสัยของมนุษย์ คงจะพบทางวิเศษ และหย่อนยาน ที่ต่ำ คงได้ผลแห่งความวิเศษนั้น มิได้มีท่านผู้ใดคำนึงถึงทางสายกลาง เพราะทางสายกลางนั้นต้องประกอบด้วยปัญญา บุคคลผู้มีปัญญาอันเลิศจึงจะเห็นช่องทางสายกลาง เพราะช่องทางสายกลางนั้นประกอบด้วยสามสาย คือหนึ่ง สายของการกระทำการพูดได้แก่กิริยาวาจา สองสายของจิต สามสายของปัญญา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงพบ ทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา ได้แก่อริยมรรคองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญา คำว่าทางสายกลาง ถ้าเราฟังแล้วเป็นแต่เพียงผิวเผินก็นึกว่า เป็นสายธรรมดาที่ไม่ยากอะไร หรือไม่หนักหนาอะไร อย่างนี้เป็นต้น สำหรับปุถุชนที่ยังไม่เคยฝึก จะไม่มีคำว่า อยู่ในระดับสายกลางเลย มีแต่อยู่ในระดับสายต่ำหรือสายหย่อนไป ไม่ใช่สายกลางถ้าหากว่าเป็นสายกลางแท้ กิริยาวาจาก็ต้องเป็นศีล ใจก็ต้องเป็นสมาธิ ความเห็นก็ต้องเป็นปัญญาอันเห็นชอบ แต่บุคคลทั่วไป กิริยากายกับวาจาไม่สมบูรณ์ด้วยศีล จึงจัดว่าอยู่ในสายหย่อนสายต่ำ ต้องฝึกฝนตนเองให้ถึงพร้อมบริบูรณ์ด้วยศีลอย่างต่อเนื่องเป็นปกติ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะหรือลงในศีล การรักษากิริยาวาจาให้เรียบร้อย ให้ถูกต้องตามครองธรรม คำว่าศีลสีลัง แปลได้หลายอย่างโดยความหมาย ศีลแปลว่าปกติ คือรักษากายวาจาการทำการพูด ไม่ใช่ห้ามทำไม่ใช่ห้ามพูด แต่ห้ามทำในทางที่ผิด การเบียดเบียนผู้อื่นเป็นต้น ห้ามพูด ในทางที่พูดไปแล้ว ไม่มีประโยชน์หรือยังตนและผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน ทั้งการทำและการพูดทั้งสองประการนี้ เป็นสิ่งที่ควรเว้นควรละควรเลิก เพราะไม่มีประโยชน์อะไร จะไม่ได้ให้ผลอะไรดีเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำ ผู้ใดที่ยังมีการกระทำ ในทางที่มิชอบ เช่นผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเป็นต้น ก็ยังชื่อว่าอยู่ในระดับต่ำแห่งความประพฤติ ไม่ใช่อยู่ในอริยมรรค ไม่ได้เดินอยู่ในองค์อริยมรรค และผลเบื้องสูงคือความพ้นจากกิเลส จะหมดไปได้อย่างไร ดังนั้นประชาชนส่วนใหญ่ แม้นับถือพระพุทธศาสนาก็จริง แต่ข้อปฏิบัติจึงอยู่ในระดับต่ำ ต่ำกว่าสายกลาง มรรคผลคุณงามความดีแม้ของศีล อานิสงส์ของศีล คุณของศีล ความอิ่มใจปลื้มปิติที่เกิดจากการรักษาศีลจึงไม่มี หรือมีก็ไม่ต่อเนื่อง มีก็ไม่อิ่มใจเพราะไม่สมบูรณ์ คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา จึงต้องปรับปรุงตัวเอง ให้เป็นผู้ที่มีความประพฤติที่สมควร คือบริบูรณ์ด้วยศีลศีลแปลว่าปกติ คือรักษากายวาจา ที่เว้นจากการทำบาป เว้นจากการพูดไม่ดีจนเป็นปกติ คือหมายความว่า แม้ไม่ได้ตั้งใจ การทำการพูดก็เป็นปกติเพราะรักษาจนช่ำชอง เหมือนนักเล่นกีฬา ที่ฝึกอยู่เป็นประจำ แม้จะทำอย่างไร ก็เป็นกิริยาของกีฬา หรือผู้เช่นตัวอย่างผู้เขียนหนังสือ เขียนจนคล่องแล้วจะจับปากกาในลักษณะใดก็สามารถเขียนหนังสือได้ ให้เป็นตัวหนังสือได้ เพราะความคล่อง เมื่อบุคคลรักษาศีลมาจนเคยชินจนเป็นนิสัย เมื่อมีอะไรขึ้นที่ทางผิด ก็รู้ทันทีโดยอัตโนมัติ ไม่ทำไม่พูดในสิ่งนั้น กับทำกับพูดในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ผู้ที่ฝึกรักษาศีลใหม่ๆนั้นคือตามรักษาศีล หมายความว่าตามดึงศีลเข้าหาตัว ตามจับศีลไว้ให้ได้ เที่ยวหาศีลให้สมบูรณ์ให้ได้ ครั้นเมื่อสมบูรณ์ดีแล้ว จับศีลไว้ได้แล้ว รักษาศีลไว้ได้แล้ว ไม่ต้องไปตั้งใจรักษาศีลกิริยาวาจาก็เป็นศีล เท่ากับว่าศีลตามรักษาตอนนี้ เดิมทีตามหาศีล รักษาศีลจนชำนาญจนศีลตามหา คือตามติด ศีลตามหาตามติดนี้ จึงเรียกว่าอธิศีล คือศีลอันยิ่งที่บุคคลได้ฝึกฝนดีแล้ว เป็นเหตุให้เกิดอานิสงส์ของศีล คือความไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องวิปฏิสาร มีความอิ่มใจ มีกำลังใจนึกถึงศีลแล้ว เหมือนกับได้บริโภคอาหารอันรสโอชาอันเลิศ ทำให้เกิดความอิ่มอกอิ่มใจ ศีลเป็นกำลังอย่างนี้ใน วิสุทธิเจ็ดท่านจึงว่า เป็นพื้นฐานเป็นกำลังที่จะทำให้เกิด จิตตวิสุทธิคือสมาธิ เพราะฉะนั้นศีลจึงแปลว่าปกติ คือผู้ที่ มีศีลตามรักษาดีแล้วไม่ใช่เที่ยวตามหาศีล ศีลตามรักษาดีแล้วย่อมมีกายปกติวาจาปกติ เพราะจิตปกติคือรู้ตามความเป็นจริง ว่าสิ่งใดควรไม่ควร ผู้ที่รักษาศีลห้าจนเป็นปกติ ใครมาชักชวนให้ไปทำไปเที่ยวไปพูดอะไร ก็รู้ทันทีว่าอะไรควรพูดอะไรควรทำอะไรถูกอะไรผิด รู้อยู่ในจิตใจโดยอัตโนมัติ เพราะเคยทำเคยฝึก จนเคยชินมาเป็นอยู่อย่างนั้น ศีลจึงแปลว่าปกติ อีกประการหนึ่งศีลแปลว่าแข็ง คือหมายความว่าผู้ที่มีศีลเป็นจนเป็นปกตินั้น ใครจะมาชวนทำบาป ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ยอมทำ ใครจะมาชวนไปพูดในทางที่เป็นอกุศล ที่ไม่มีประโยชน์ให้ความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นถึงอย่างไรอย่างไรเขาก็ไม่ยอมพูด ใครจะมาชักชวนให้เกิดความประพฤติกรรมทั้งการทำการพูดเกิดความเสียหาย เขาก็ไม่ยอมทำ หรือใครจะชักชวน ไปคบค้าสมาคมกับผู้ไร้ศีล ก็ไม่ยอมคบค้าสมาคมกับผู้ที่ไม่มีศีลไม่เชื่อศีล จึงชื่อว่าศีลจึงแปลว่าแข็งเพราะจิตใจเข้มแข็ง จิตใจไม่ทิ้งจากศีลไปหาสู่ที่ต่ำ ย่อมยืนหยัดอยู่กับศีล อีกประการหนึ่ง ศีลแปลว่าเย็น คือหมายความว่าบุคคลที่ทำความดีไว้ ไม่ได้ทำความชั่ว โน่นตำรวจเขาไล่จับผู้ร้ายมา วิ่งมาทางนี้ตัวเองก็ใจเย็นไม่ต้องหนีไปไหน หรือแม้ในที่สุด วันจะตายเจ็บป่วยมาถึง เขาก็ใจเย็นไม่ทุรนทุรายเดือดร้อนเพราะทุกขเวทนา เพราะมีความตั้งใจดีแล้วเพราะมีศีลดีแล้วตั้งมั่นดีแล้ว ใจจึงเย็น ไม่เร่าร้อนไม่เดือดร้อนด้วยประการต่างๆผู้ที่มีศีล ทำอะไร ก็ประกอบด้วยใจเย็น ผู้ที่มีศีลพูดอะไร ก็ประกอบด้วยใจเย็น ความเยือกเย็นความรอบคอบ เป็นเหตุให้เกิดผลคือความดีงาม ไม่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนของตนและผู้อื่น ศีลจึงแปลว่าเย็น อีกประการหนึ่ง ศีลแปลว่าวิเศษ คือหมายความว่าเป็นของวิเศษ สามารถชำระบาปได้ พวกพราหมณ์ เขาทำบาปกลางคืน เช้าขึ้นมาก็ต้องอาบน้ำ ในเวลากลางวัน เพื่อชำระบาปกลางคืน ทำบาปกลางวัน ถึงเวลาค่ำลงก็ต้องอาบน้ำชำระบาป ที่ทำไว้เมื่อกลางวัน พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ปฏิบัติในศีล ไม่ต้องมีท่าลงอาบน้ำ หรืออาบศีล ไม่ต้องให้ตัวเปียก ไม่ต้องไปเสี่ยงภัยกับวังวนในน้ำ ผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่สะอาดอยู่เสมอ ไม่ต้องหาท่าลงอาบน้ำไม่ต้องหาแม่น้ำ ไม่ต้องหาบ่อน้ำ เพราะชำระบาปแต่ประการใด ศีลจึงเป็นประดุจ น้ำทิพย์น้ำวิเศษ ที่ผู้ใดปฏิบัติแล้ว ชำระผู้นั้นไม่ให้มีบาปเกิดขึ้น และผู้ที่จะถึงซึ่งความวิเศษไม่ทำบาปได้ ใครจะปฏิบัติอย่างไรก็แล้วแต่ทิ้งศีลไม่ได้ต้องมีศีลเป็นภาคพื้นเบื้องต้น ศีลจึงชื่อว่า เป็นของวิเศษ อีกประการหนึ่งศีลแปลว่าของสูง คือหมายความว่าบุคคลใดที่มีศีล เขายกย่องคนนั้นว่าเป็นปูชนียบุคคล พระพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสาวกก็ดี ซึ่งมีนามปรากฏกันไม่ลืมจนบัดนี้ กราบไหว้บูชาเคารพนับถือเชื่อฟังปฏิบัติตาม ก็เพราะท่านเหล่านั้นปฏิบัติมั่นคงในศีลดีแล้ว จนเป็นเหตุให้เกิดความเชื่อถือ พึงเห็นตัวอย่างในปัจจุบันบุคคลที่รักษาศีลดีแล้ว จะเป็นบรรพชิตก็ตาม เป็นฆราวาสก็ตาม ย่อมเป็นที่เคารพนับถือตั้งไว้ในฐานะบุคคลที่น่าเชื่อถือ บุคคลที่เป็นคนดี ควรเป็นปูชนียบุคคล อีกประการหนึ่ง ศีลแปลว่าเป็นเกราะ ป้องกันอันตรายต่างๆอันตรายต่างๆซึ่งเกิดจากสัมภวุธ ซึ่งนักรบทหารเป็นต้น เขาจะมีเกราะ เพื่อป้องกัน อาวุธต่างๆไม่ถูกส่วนที่สำคัญ ในพระศาสนายกย่องว่าศีลเป็นเกราะ ที่ป้องกันอันตรายได้คือ ป้องกันบาปได้ เกราะของนักรบไม่สามารถจะป้องกันบาปได้ แต่ผู้มีศีล ป้องกันบาปไม่ทำบาปเพราะปาณาติบาต ไม่ทำบาปเพราะอทินนาทาน ไม่ทำบาปเพราะกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ทำบาปเพราะมุสาวาท ไม่ทำบาปเพราะสุราเมรัย บาปไม่เกิดขึ้นไม่มีแก่ผู้ที่มีศีลแม้จะเพียงศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นประดุจเกราะ ป้องกันไม่ให้ อาวุธคือบาปนั้นมาแตะต้อง กับผู้ที่มีศีล ทำให้เกิดความอบอุ่นใจความสบายใจ จะอยู่ในที่ไหน ก็ปลอดภัยเพราะความมีศีล เป็นเกราะป้องกัน จะอยู่ในที่ใดก็ปลอดภัยเพราะความมีศีลเป็นเกราะป้องกัน และยิ่งไปกว่านั้น ศีลยังพาให้สุคติในภพอีกภพหน้าต่อไปอีกด้วย ศีลมีพระคุณเป็นอเนกประการ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสอนให้ประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ประพฤติปฏิบัตินั้น มีคุณเป็นอันมากมีคุณเป็นล้นพ้น มีคุณอย่างคุ้มค่า ถึงแม้บุคคลตั้งใจประพฤติบ้างไม่ได้ตั้งใจประพฤติบ้าง แต่ว่าเหนือกว่าความชั่ว ตั้งอยู่ในความดีมากกว่าก็ยังคุ้มค่า ให้คุณให้ประโยชน์แก่ผู้นั้นเป็นอันมาก ไม่เสียเวลาประพฤติปฏิบัติ ไม่เสียเวลาการศึกษาในเรื่องเหล่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เลย ล้วนแต่มีคุณจำเป็นในชีวิต ถึงวันนี้ ยังไม่เห็นว่าศีลมีความสำคัญ แต่วันหนึ่งในวันข้างหน้า ซึ่งชีวิตร่วงโรยร่วงราโรยราไป ไม่มีอะไรอุ่นใจเท่ากับมีศีล มีทรัพย์ถึงเป็นเครื่องบริโภคใช้สอยอย่างอุดมสมบูรณ์ก็ตาม สิ่งของเหล่านั้นใช้ได้เพียงชั่วคราวอาหารอิ่มแล้วก็หิวอีก เสื้อผ้าที่สวยงามใช้แล้วก็ขาดไป แต่ศีลยิ่งรักษาให้เก่ามากเพียงใด ไม่ขาดไม่ว้าวไม่แหว่งด้วยแล้ว ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้น งามก็ยิ่งงามยิ่งขึ้นไม่มีอะไรงามเท่ากับความเป็นผู้ที่มีศีล เสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดา จะเป็นที่ตกแต่ง สรีระร่างกายให้งาม ก็ต้องบุคคลบางคนสมส่วนสมสัตว์ สีสันฐานลักษณะต่างๆ ถ้าหากว่าเอาเครื่องอาภรณ์เหล่านั้นมาแต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับสรีภาพของตน เช่นคนดำเอาของแดงมาใส่ ก็จะแลเป็นขำขันไป แต่ศีลแต่งให้งามได้ทุกคน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง ผู้มีศีล เป็นประจำแต่งจิตแต่งใจของตนแล้วนั้น มิใช่จะแต่งแต่เพียงชาตินี้แม้สรีระร่างกายร่วงโรยสลายไป ก็ถูกแต่งให้สู่สุคติภพในทางที่ชอบอีกด้วย ศีลย่อมมีคุณเป็นอเนกประการมากเพราะฉะนั้น ในองค์อริยมรรคแสดงถึงสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ความประพฤติชอบในทางวาจาเป็นต้น จัดว่าเป็นศีลบุคคลผู้รักษาศีลดีแล้ว ก็ย่อมได้รับผลดังกล่าวมา บุคคลผู้ที่จะบำเพ็ญสมาธิ ต้องมีศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้น อิ่มอกอิ่มใจดีใจในความมีศีลดีแล้ว เมื่อได้บำเพ็ญสมาธิ สมาธิก็เกิดขึ้นง่าย เพราะพื้นฐานสะอาดดีแล้ว ตรงกันข้ามถ้าหากว่าผู้ที่ มิได้มีศีลเป็นภาคพื้นฐาน เมื่อมาบำเพ็ญสมาธิ ก็ยากที่จะทำให้เกิด และ ยากที่จะให้เกิดปัญญาต่อไปอีกได้ เพราะฉะนั้นอริยมรรคมีองค์8ที่ว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา วันนี้ได้ยกมาเพียงข้อศีลข้อเดียว ก็พึงเปรียบเทียบไปเห็นว่า เราอุดมสมบูรณ์ด้วยศีลซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทาแล้วหรือยัง และผู้ที่จะให้ศีลเป็นมัชฌิมาปฏิปทาได้ ต้องรักษาอย่างไรคือต้องทำให้ต่อเนื่องดังกล่าวมา และสม่ำเสมอ จนไม่มีอะไรจะกิดตะขวงใจ ในการที่ ความเป็นผู้ไม่มีศีลหรือศีลไม่งดงาม อันจะเป็นเหตุทำให้จิตใจเกิดความผ่องแผ้วเกิดความยินดี เป็นจุดกระตุ้นให้เกิดจิตตสิกขาคือสมาธิภาวนาต่อไป เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวว่าผู้ที่จะทำสมาธิพึงตรวจดูสภาพ พฤติกรรมของตนให้สมบูรณ์ด้วยศีล แล้วตั้งใจอธิษฐานว่า ถ้าเป็นฆราวาสตั้งใจอสมาทานศีลห้าอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมบูรณ์แล้วด้วยศีลห้าก่อนแล้วจึงตั้งใจภาวนา ส่วนเป็นบรรพชิต ก็ตั้งใจ อธิษฐานถึงศีลในพระวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้ดีแล้ว ถึงเป็นผู้พร้อมด้วยศีลที่พระองค์ได้สอนไว้ดีแล้ว ด้วยความตั้งใจบ้างเมื่อความตั้งใจมั่น โดยนึกอธิษฐานในใจว่าปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรตุ ศีลของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ควรแก่วิปัสสนาควรแก่กรรมฐานควรแก่สมาธิ เพื่อจะทำให้จิตใจเกิดความตั้งมั่นขึ้น สมาธิ ย่อมเป็นผลมาจากศีล เมื่อศีลดีแล้วตั้งมั่นเป็นพื้นฐานมัชฌิมาดีแล้ว สมาธิก็จะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาต่อไป สมาธิการภาวนาทำใจให้สงบ จึงต้องอาศัยศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้นดังนั้นต่อนนี้ไป พึงตรวจตราสภาพจิตใจของตน และ อธิษฐานจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล พร้อมทั้งพยายามรักษาศีลของตนให้ดีให้บริสุทธิ์ให้เกิดความตั้งมั่น จะเป็นเครื่องอุดหนุนให้จิตใจของเราเป็นสมาธิ ต่อไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธ ที่เคยปฏิบัติมาเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบตามคำสอนต่อไป